น่าจะเป็นแบบไฮไลท์ฮองกองนี่ล่ะกระทอว่าคุ้มแล้วเนาะไดซสเนีแต่ว่ายังมีอีกพิเศษไปกว่านั้นน่าจะเป็นเครื่องที่ว่าโอเคอยู่เนาะพอใส่กองปิดมาสวัสดีทุกคน มือนี้ก็เป็นมือที่ว่าพิเศษเนาะ <Wow. S 1> ซึ่งว่าช่วงนี้ทุกคนก็คือซิฮูนะว่ากองซุ่มเป็นอย่างที่ว่าหมาแห่งที่สุดเนาะ <Wow. S 1> แต่กับมือนี้ฟุกได้เอฟกองซุ่มมาจากประเทศไทย <Wow. S 1> ซึ่งว่ากองซุ่มตัวนี้ราคาก็ถือว่าประมาณแสนปเนาะ <Wow. S 1> แสนห้าแสนห้าหมื่นเนาะคันเงินลาวก็เกือบ40กว่าล้าน <Wow. S 1> ตัวนี้บุฮู้แหละมือนั้น mm hmm. เห็นขาจา่สดอยู่ก็เข้าไปเอฟเลย mm hmm. ฟุกคิดว่าอยู่ในกองนี้ซ mm hmm. ิบูมีปักเสียบน้ำมันเครื่องหรือว่าลำโพงไม่เนาะยอกยอกยอกเนาะ กคิดว่าน่าจะมีเครื่องดีๆอยู่อยู่ไหนนี้เพราะว่าเห็นเขาเจ้า C ีเกันแบบถล่มทลายเนาะฟุกก็เป็นผู้นึงที่ว่ากดไปแล้วติดเนาะเลยว่าววดีใจขนาดเลยกะหางเงินอยู่ในบนัญชีเข้ามาอยู่ในนี้หมดเลยแต่การมาลุ้นนำกันเนาะวะ่าทางในนี้ซีมียังเดี๋ยวฟุกสิพาไปแกะเบิ่งเนาะวะ่ามียังโอเคตอนนี้เราก็ได้แกะมาแล้วห้วซีได้ยังเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะว่าซีมียังในอยู่ไหน เอิงดูสิได้ยังเนี่ยรู้สึกว่าจะมีเป็นท่งยางขุมอยู่้างหน้าแล้วก็สิมีกล้องเนาะโอเคเดี๋ยวสีผ่ามาเบิงิงหน่อยว่าทางไหน,นยังไงโจออกมาแล้วเบิิงนี้ <What? S 1> อันนี้ทุกคนคิดว่าเป็นยังีงน้นำยาปลาพานุ่มเนาะตัวนี้โอเคอามาปาไว้นี้เลยสิ่งที่เราได้ทำอิทละกาสิ่งที่ซองเนี่ยเป็นแผ่เซตหน้าเนาะตัวนี้เป็นแผ่เซ,ตห,ต,เเซตหน้านน้อย อันนี้อย่างมัดผมเอามาให้อย่างๆมัดผมผมผูู้้สายแล้วก็อันนี้โอ้เป็นกลองเป็นกลองซีส้มอย่างซีหัวเมนอย่งอยู่ในนี่หนักๆน่าจะเป็นโมงโอเคเป็นโมงแต่ว่าเป็นโมงผู้หญิงผู้ใดอยากได้ต่อกับซีเอฟมาเนาะเดี๋ยวไปไล่เบื้องก่อนว่าสิคุ้มบ่แค้มาร์กหน้าสร้างไปก็เป็นซื้อผู้สายแต่ว่าได้แต่เครื่องผู้หญิง อันนี้เป็นกองเอีอยงบุหูนี่<ม>น่าจะเป็นยาติบอ่อ<ม>เป็นยาบ่หรือเป็นเอียงน่าจะเมนยาเนาะอ้อมเดลยนตอนอุย้ย <laughs> มเดลยนตยมเดลยนตยอนตัวนี้ทึกใจอยู่เนาะแล้วยังมีปิดกองอีกข้างในนี้หนักๆอยู่แต่บุหูมียังอยู่ข้างในเดี๋ยวไว้เปิดเธอสุดท้ายเนาะเพราะว่าน่าจะเป็นเครื่องที่วา โอเคอยู่เนาพะพอแบบใส่กองปิดมาโหทุกคนแล้วบอกได้เลยว่าตัวนี้สุดพิเศษเลยเนาะนี่เป็นตฟองไทยฮูบทุกคนโอ้เ7จิดเดี๋ยวสิมาแกะเบิ่งข้างในเนาะเบิ่งกันหนักๆอยู่แต่รู้สึกว่าคุ้มเลยเนาะ <Wow. S 1> ตัวนี้กัหลายลายมืน่นราคาลายมืน่นโอ้ได้มาแล้วกะทอว่าคุ้มแล้วเนาะได้ซัมเน้แต่ว่ายังมีอีกพิเศษไปกว่าน,นั้นเฮ้ยเฮ้ยทุกคน เห็นแล้วว่ามีอย่างอยู่ทางกล้องสุดยอดไปเลยเนาะเน่น่าจะเป็นแบบไฮไลท์ของกล้องนี่แหละราคา150,000บาทนี่ Macbook แ,แต่น่าจะเป็น Macbook 2019เนาะเบิ่งจากสภาพโลโก,โกข้ของของกล้องเนาะจะเป็น Macbook 2019ได้ในกล้องนี่ก็ะถือว่ามันสุดคุ้มแล้วเนาะเดี๋ยวว่าเพิ่นแทมยังมาให้อีกเดี๋ยว ฟุกซี่ขอเบิงอีกอยังเรือตอนนี้ประมาณสองอย่างเนาะก็ต้องมีเมาส์เน,นี่โอเคเพื่อนให้เมาส์มาเลยปิดเสร็จเนาะ <Wow. S 1> รายการสิ่งสุดท้ายมีกล้องแล้วเพื่อนกันอย่างแบบนี่เลนเนาะเป็นเลน50 f ส8เนเนาะเป็นเลนมากับกล้องเลยโอเคถื่ว่าตอนนี้กะมืดละที่ว่าเปิดเนาะเนี่ยมืดละอยู่ในกล้องเนี่ยเดี๋ยวฟุกซี่มาเปิดกล้องสุดท้ายว่าจะมียังอยู่ข้างไหนพะว่าเพื่อนใส่กล้องมาเติมกล้องเนื้ โอเคตอนนี้ฟุกเลยแกะแล้วแต่ว่าฟุกก็ยังบูฮู้ว่ามียังอยู่ห้องไหนเนาะเดี๋ยวสิขอเปิดเบิ่งก่อนขอเปิดเบิ่งซะซ่าเมนเทียวะนี่เมนเทียอยู่ว้าวว่าสีได้แท้นี่โบอยากกินเสื้อทุกคน โอ้ยตำบไหมสุดยอด iPhone 13ทุกคนเบอ่งคนับจากนี่แล้วแมนคุ้มสุดๆเลยทุกคนแซนหแต่ว่าได้ iPhone 13มาอยากได้มาโดนแล้วคือตอนนี้กัยังใช้โทรศัพท์ตเก่าอยู่แต่ว่า iPhone 13นี้อยากได้สีฟ้าตัวนี้พอดีเลยแบบเหมาะเจาะโอ้จังแมนหู้ใจสุดยอดเลยโอ้สุดยอดทุกคนอยากได้มาโดนละนี่ i p โฟน e ดิ MacBook กล้องเทหุเอ้าโอ้ฟันโอ้ฟันไปเนาะขึ้นว่าได้แท้โอ้จังแมนฟันคือแท้แท้วะาฟันไปวันนี้ไอโฟน MacBook กล้อง้ทหุไปใเหมดวะโอ้ตาย